ครับวันนี้ บรรยากาศฟ้าคือฝนมากระโตะนะครับ ฝนตกปล่อยๆทั้งคืนเลย และถึงเช้ามาก็ยังไม่หยุดยังมี เม็ดโปรยปลายลงมา ก็วันนี้เราจะมา เพาะ ต้นดีปลีลองเพาะต้นดีปลีกันดูครับ ครับนี่คือเถาของทีปลีดีปลีครับ ทีปลี <laughs> มันจะเหมือนคล้ายๆพริกไทยครับ ตอนแรกอยากจะปลูกพริกไทย ก็ว่าจะหาพริกไทยมาปลูกพอดีไปเจอ คนรู้จักกันเขาปลูกต้นดีปลีอยู่ เขาปลูกเลื้อยขึ้นตาม กำแพงบ้านนะครับ เห็นแล้วมันสวยดีครับ คือ ดีปลีเม็ดมันจะ เป็นฝักยาวๆครับ แต่ถ้ามันโตมันก็จะยาวกว่านี้นะ คือมันจะเป็นเม็ดเล็กๆอัดกัน อย่างเงี้ย แล้วก็ นี่ลูกอ่อนมันครับฝักอ่อนถ้าฝักมันแก่มันก็จะเป็นสีแดงครับ รสชาติก็จะถามเขาแล้วเขาบอกว่ามันจะเผ็ด แต่ผมยังไม่เคยชิม มันจะเผ็ดๆ แล้วก็ สรรพคุณมัน เป็นมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรครับ เป็นยาบำรุงธาตุ แล้วก็ แก้อาการเจ็บคอ อะไรพวกนี้ แล้วก็ผู้หญิงมีครรภ์พวก กำลังมีท้องอยู่เขาไม่ให้กินเยอะครับเพราะว่ามันจะ ไปทำให้ระบบมดลูก บีบรัดตัวทำให้แท้งได้ครับ คือศึกษามาคร่าวๆอย่างนี้ครับ แต่ก็ชอบครับต้นมันสวยดีแล้วก็เม็ดมันสวยดี เดี๋ยวลองเด็ดชิมรสชาติเป็นไง รสชาติมันเผ็ดๆแต่มันจะมีกลิ่นหอม หอมคล้ายๆใบชะพูนะ แต่มันจะออกรสเผ็ดๆมันๆเห็นเขาบอกว่าเขากินกับลาบพวก กับน้ำพริกกับลาบก็ได้สดๆท่าทางจะอร่อยดีเพราะว่า มันก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ แต่มันที่สำคัญคือมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมัน เหมือนกับว่ามันทำให้ชุ่มคอด้วยนะ ก็อร่อยดีเหมือนกัน มัน เขาเอาไปผัดดับกลิ่นคาวพวกผัดตะพาบน้ำผัด พวกปลาไหลหรืออะไรพวกที่มีกลิ่นคาวเยอะๆเนี่ยได้ ก็คงจะจริงเพราะว่า เนี่ยแค่ชิมตรงนี้ก็ มันจะมีรสซ่าๆออกคล้ายๆพริกไทยด้วย พริกไทยสดนะแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่เหมือนกันกลิ่นมันจะหอม หอมเป็นลักษณะ เฉพาะตัวของมัน ก็ดีครับ แล้วเวลาเพาะเขาบอกว่าให้ตัดเถามันมา ตัดเถามันมาให้ยาวพอประมาณนะ แล้วก็เอามาเพาะได้แล้วเวลาเพาะก็จะ ม้วนเป็นวงครับ ก็คือเถามันเราตัดมาเงี้ยครับ แล้วก็ เขาจะให้ม้วนเป็นวงเนี่ย โอ้หักเลย ม้วนเป็นวงแบบนี้ครับเพื่อที่จะ เอาไปวางในถุงหรือว่าในกระถางที่เราจะเพาะ วางลงไปแล้วก็ดินกบ ตรงเนี้ย ตรงเถามันนะที่มีราก งอกออกมาเนี่ย ให้ดินกบให้หมดแล้วทีนี้เขาบอกว่ามันก็ จะมีต้นแตกขึ้นมาตามข้อมันเพื่อที่จะมีหลายๆต้นแต่ถ้าเราปักลงไปตรงๆอย่างเลย มันก็จะต้นมันก็จะ มีอยู่ต้นเดียวครับที่แตกขึ้นมา ก็จะลองดูครับ คือยังไม่เคยเพาะยังไม่เคยปลูกเขาบอกว่าอายุมัน ปลูกทีเดียวนี่ถ้ารักษาดีๆมันก็อยู่อายุได้เป็น 40-50 ปีฮะ เป็นมรดกได้เลยครับ ถึงชั่วลูกชั่วหลานครับ มาดูถุงเพาะกันครับ ถุงเพาะเราเตรียมใส่ดินไว้เรียบร้อย ก็ถุงน่าจะขนาดประมาณสัก 5-6 นิ้วครับ ประมาณนี้ใหญ่หน่อยแล้วก็ใส่ดิน ขึ้นมาให้ เกือบเต็มปากถุงนะครับ แล้วทีนี้เวลา เราจะเพาะเราก็ วางลงไปเลยครับวางลงไปแบบนี้ครับ วางลงไปแล้วก็ ดินหาดินไม่เจอ เอ้าดินหายไปไหนล้วงไม่เจอ ก็จะเอาดิน กบไปเลยครับ กบตรงวง เถาที่เราม้วนๆไว้ครับ กบให้มิดครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ ก็จะ เอาต้นนี้ใหญ่ไป ก็จะวางลงไปอย่างนี้ครับ วางลงไปลักษณะเนี้ย ล้วงดินลำบากเลย แล้วก็ดินกบ เหมือนเดิมครับ กบลงไปเลย ก็ระวังอย่าให้เถามันหักแค่นั้นแหละ กบลงไป แล้วก็วาง นี้ วางไปแบบนี้ แล้วก็ดินกบลงไปเหมือนเดิม กบลงไป ดินก็จะหมดเลยเนี่ย แต่หลุมนี้มัน รู้สึกว่า จะลึกไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพับปากถุง กบลงไปให้มันมิดครับเดี๋ยวเราก็จะลดน้ำอีกที เพื่อให้ดินมันแน่น ให้มันเกาะกับรากกับเถามัน ก็วางลงไปเลยครับ สงสัยต้องไปเอาดินมาไหมดินหมด เอาดินมาแล้ว ก็ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดครับ ความจริงฝนไม่น่าจะหยุดตกน่าจะตกลงอีกจะได้ไม่ต้องลดน้ำเยอะ เสร็จแล้วครับขั้นตอนการ เพาะชำต้นดีปลีครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ หาที่ร่มเก็บเขาไว้หน่อยเก็บเขาไว้ที่ร่มหน่อยแรกๆแล้วก็หมั่นรดน้ำให้ชุ่ม ในเวลาถ้าเกิดเขารอดขึ้นมาถ้าจะไปปลูกเราก็ ต้องหาเสาหาอะไรให้เขาเกาะเลื้อยขึ้นไปเพราะเขาเป็นไม้เลื้อยครับ อาจจะเลื้อยตามต้นไม้หรือว่า หาเสามาปัก ก็เป็นทรงพุ่มคล้ายๆพริกไทยครับ ดูแล้วสวยก็ว่าจะมาปลูกไว้ในสวน ให้มันร่มรื่น ในโอกาสถ้ามีก็จะหาพริกไทยมาปลูก อีก ให้มันเป็นเพื่อนกัน โอเคครับ ดีปลี ก็ไปลองเพาะดูครับ